นี่นะครับผมหลังจากที่เราใช้สบู่เช็ดแล้วนะครับเราก็ล้างออกด้วยน้ำเปล่านะครับเพื่อนๆครับผม
Okay.
หลังจากที่เราล้าง ออกด้วยน้ำเปล่าแล้วนะครับเราก็จะมาทดสอบกันนะครับผมว่า น้ำยา สวัสดีครับผมสวัสดีครับก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆแล้วก็ผู้ชมท่านนะครับผมวันนี้นะครับก็มาพบกันเช่นเคยกับ somtawin Style by อาร์ทนะครับวันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมไปดูวิธีทำความสะอาดกระจกนะครับผมช่วงนี้ก็เข้าสู่ฤดูฝนนะครับการทำความสะอาดกระจกนะครับผมแล้วก็ทำให้น้ำฝนไม่เกาะนี่นะครับผมเป็นปัจจัยสำคัญอย่างยิ่งในเวลาที่เราเดินทางไกลๆนะครับเพื่อนๆครับผมน้ำที่เกาะกระจกมากจนเกินไปนะครับทำให้เรามองเห็นถนนได้ไม่ชัดเจนนะครับผมวันนี้นะครับผมก็มีของใช้จากภายในบ้านนะครับผมนำมาทำความสะอาดกระจกแล้วก็ทำให้น้ำไม่เกาะด้วยนะครับซื้อทีเดียวครั้งเดียวนะครับผมใช้ได้เป็นปีนะครับเพื่อนๆครับผมถ้ายังไงนะครับเราไปชมด้วยกันเลยนะครับก่อนที่จะไปรับชมนะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับเผื่อว่าจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผมไปชมด้วยกันเลยครับ
A few moments later.
โอเคนี่นะครับผมนี่ก็จะเป็นของใช้ภายในบ้านของเรานะครับผมซึ่งผมจะนำมาเช็ดกระจกข้างรถนะครับเพื่อนๆครับผมนี่นะครับซื้อครั้งเดียวใช้ได้เป็นปีนะครับเพื่อนๆครับนี่ก็จะเป็นสบู่ตานกแก้วนะครับเพื่อนๆครับผมที่ผมจะนำมาเช็ดกระจกทำให้กระจกของเรานะครับผมสะอาดและก็น้ำไม่เกาะกระจกเวลาที่เราใช้รถใช้ถนนด้วยนะครับเพื่อนๆครับนี่นะครับผมถ้ายังไงนะครับเราไปลงมือทำด้วยกันเลยครับเพื่อนๆครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมเราก็จะ แกะสบู่ออกมาก่อนนะครับเพื่อนๆครับ นี่ครับผม ใช้เป็นสบู่นกแก้วนะครับเพื่อนๆครับผมแล้วก็ สีอะไรก็ได้นะครับเพื่อนๆครับ สบู่นกแก้วนะครับผมก็จะมีไขสบู่มากกว่าสบู่ชนิดอื่นนะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวถ้ายังไงนะครับผมเรามาลงมือทำด้วยกันเลยครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับผมให้เรานำสบู่นะครับผม ลงไปในน้ำที่เราเตรียมไว้นะครับ จากนั้นนะครับผม นี่นะครับ ให้เรานำสบู่ไปเช็ดที่กระจกของเรานะครับผมเป็นกระจกข้างรถนะครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับ เช็ดทั้งสองด้านเลยนะครับผม แค่นี้นะครับเพื่อนๆครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงนะครับเราไปเช็ดด้านโน้นกันนะครับ ทำแบบนี้นะครับผมจะมีประโยชน์มากๆเลยนะครับผมเวลาที่เราใช้รถใช้ถนนหรือว่าเดินทางไกลนะครับผมทำให้ น้ำฝนไม่เกาะกระจกเยอะจนเกินไปทำให้เรามองเห็นรถด้านหลังได้ชัดเจนนะครับเพื่อนๆครับผมเวลาที่รถจะแซงขึ้นหรือว่าแซงออกซ้ายออกขวานะครับผมเราก็จะมองเห็นได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับเพื่อนๆครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
แค่นี้นะครับผม
มันยอดมาก
เดี๋ยวถ้ายังไงนะครับเราก็จะมาใช้น้ำล้างออกด้วยกันเลยนะครับแล้วก็ผมก็จะมาทดสอบว่า เทน้ำใส่แล้วน้ำจะเกาะจริงหรือเปล่านะครับเพื่อนๆครับ ขั้นตอนต่อมานะครับผมหลังจากที่เราใช้สบู่เช็ดแล้วนะครับผมให้เราใช้น้ำเปล่านะครับผมล้างออกนะครับเพื่อนๆครับนี่นะครับ ให้เราใช้น้ำเปล่าล้างออกให้หมดเลยนะครับเพื่อนๆครับ หลังจากที่เราล้างน้ำสบู่ออกหมดแล้วนะครับผมเราก็จะมาทดสอบกันนะครับว่า น้ำจะเกาะกระจกของเราจริงหรือเปล่านะครับเพื่อนๆครับผมเวลาที่เราใช้รถใช้ถนนหรือว่าเวลาที่ฝนตกนะครับเราก็จะมองเห็นรถด้านหลังได้ชัดเจนนะครับเพื่อนๆครับนี่นะครับผมเรามาทดสอบด้วยกันเลยครับ
Okay.
นี่นะครับผม นี่นะครับเพื่อนๆครับผมทำให้น้ำเกาะกระจกน้อยลงนะครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับผมหลังจากที่เราใช้สบู่เช็ดแล้วนะครับเราก็ล้างออกด้วยน้ำเปล่านะครับเพื่อนๆครับผม หลังจากที่เราใช้น้ำเปล่าล้างออกแล้วนะครับผมเราก็จะมาทดสอบกันนะครับว่าน้ำยาจากของใช้ภายในบ้านของเรานะครับจะทำให้น้ำเกาะกระจกน้อยลงหรือเปล่านะครับเวลาที่ฝนตกหรือว่าเวลาที่เราใช้รถใช้ถนนนะครับผม นี่นะครับ โอเคครับผมเรามาทดสอบด้วยกันเลยครับ
A few moments later.
นี่นะครับผม สังเกตดูได้นะครับผมว่า น้ำเกาะกระจกน้อยลงจริงๆครับเพื่อนๆครับนี่นะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆครับผม
มันยอดมาก
ไม่ได้โม้ครับผมเพื่อนๆก็อย่าลืมนำไปใช้กันนะครับผมน้ำยาจากของใช้ภายในบ้านของเรานะครับมหัศจรรย์จริงๆครับผมซื้อครั้งเดียวใช้ได้เป็นปีเลยครับเพื่อนๆครับผมสุดยอดครับ สุดประหยัดจริงๆครับผมน้ำยาเช็ดกระจก กันน้ำเกาะกระจกนะครับเพื่อนๆครับผมนี่ก็จะเป็นน้ำยาจากของใช้ภายในบ้านนะครับเป็นน้ำยากันน้ำเกาะกระจกนะครับเพื่อนๆครับ เป็นไงบ้างครับผมหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับขับรถดีมีน้ำใจภัยไม่มีถ้ายังไงก็อย่าลืมมีน้ำใจกับเพื่อนร่วมทางของเราด้วยนะครับช่วงนี้ก็เข้าสู่ฤดูฝนนะครับผมอย่าขับรถกระชั้นชิดจนเกินไปนะครับผมจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะครับถูกใจยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้นะครับผมเผื่อว่าจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอให้เพื่อนๆในพี่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมสวัสดีครับ